วันละตัว อี พี ที่ สามสิบแปด ครับ ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอแนะนำในส่วนของตัว พี อาร์ ไนน์ หรือว่าโรงพยาบาลพระรามเก้านั่นเองครับ ราคาแพงแต่ลงทุนได้จริงไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สำหรับตัวโรงพยาบาลพระรามเก้าครับ เขาก็ทำแบบ full service เนาะ เกี่ยวกับตัวโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่รักษาดูแลติดตาม follow จ่ายยาคือมีครบแล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลค่อนข้างเยอะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถามว่าแล้วจุดเด่นของพระรามเก้าคืออะไรนะครับ จุดเด่นของโรงพยาบาลพระรามเก้าเท่าที่มาร์คฟังมานะ ก็คือเขาเป็นแบบ general full service ครับ คือทุกโรคทุกแบบทุกประเภทสามารถมารักษาได้ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าครับ เออ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเห็นทั้งปลูกถ่ายหัวใจ ปลูกถ่ายไต หรือแม้แต่ทำเลสิกก็มีหมดเลยที่โรงพยาบาลพระรามเก้านั่นเองครับ เรียกว่าครบวงจร พูดอย่างนี้แล้วกัน ครบวงจรนะครับ เพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆนั่นเองครับ สำหรับตัว พี อาร์ ไนน์ ครับ หลายคนอาจจะบอกว่า มาร์ค ราคามันแพงมากเลยนะ คือพี่อะเคยเข้าไปดูสถิติมา พี่เห็นว่ามันสูง สูงจริงครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสูงยังไง เริ่มต้นจากราคาก่อนครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ ห้าสิบสอง สัปดาห์ย้อนหลังครับ อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดจุดห้า ครับ หมายความว่าถ้าเราซื้อในราคาตอนนี้ครับ มันเคยสูงกว่าจุดต่ำสุดมาแบบ เอ่อ ห้า บาทเลยแล้วล่ะ เออ ก็อาจจะหลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย งั้นก็เดี๋ยวรอย่อก่อน ถูกต้องครับ คุณต้องรอย่อก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะเจ็บมาก เพราะราคาเนี่ยค่อนข้างสูงแล้ว ต่อมาครับจะเป็นตัว พี อี ครับ หรือว่าอัตราราคาต่อกำไรครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก ครับ เรียกว่าสูงไหมสูงครับ เพราะกลุ่มโรงพยาบาลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ครับ ดังนั้นตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ก็สูงกว่ากลุ่มไป หนึ่ง จุดแล้ว เช็คอิน เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัว พี บี วี ครับ หรือว่า Price Book Value ครับ ก็อยู่ที่ สามจุดสอง ครับ ก็สูงกว่าผู้บริหารอีก โดนไปสองเด้งนะ ตอนนี้โดนไปสองเด้งแล้ว พี อี กับ พี บี วี สูงหมดเลยนะครับ สิ่งที่เราโฟกัสครับ จะเป็นตัว อี พี เอส ครับ นี่ก็คือกำไรต่อหุ้นครับ เรียกว่าอยู่ที่ หนึ่ง ครับ หมายความว่า อี พี เอส เนี่ยอยู่ในระดับปานกลาง Standard ค่าเฉลี่ยนะครับ มีแค่ พี อี กับ พี บี วี แหละ ที่ก้าวกระโดดขึ้นแบบมากๆนะครับ เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนี้เราเอาปันผลมาสู้ดีไหม ปันผลตอนนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ เรียกว่าไม่สูงเลย อ่า แต่ว่าการที่ปันผลไม่สูงครับ อยู่ที่ หนึ่ง กว่าๆเนี่ย เขาก็จ่ายไปถึง ศูนย์จุดสี่ นะ เออ ก็ไม่ได้แย่หรอกครับ การจ่าย แต่ว่าถ้าเราเทียบกับราคาที่เราจ่ายไป มามองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะ อาร์ โอ อี ครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ครับเรียกว่าไม่ได้สูงเพราะว่า อาร์ โอ อี ค่าเฉลี่ยเนี่ยมามองว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด อันนี้กำลังดีนะครับแล้วก็ถ้า สามสิบ เนี่ยถือว่าเยี่ยมนะครับในหุ้นที่ผ่านมาเราเห็นจะเห็น สามสิบ เนาะแต่ตัวนี้อยู่ที่แค่ สิบสองจุดเจ็ด เองดังนั้นเนี่ยก็อยู่ในระดับที่กลางๆครับแต่สิ่งที่ตัวนี้ทำได้ดีครับก็คือกระแสเงินสดกับหนี้ครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะครับเรียกว่าไม่สูงเลยในสัดส่วนของหนี้สินครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้มองว่าสามารถบริหารจัดการได้ดีเพียงแต่นะครับไม่สามารถนำออกมาให้กับคนที่ถือหุ้นได้เยอะแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองถึงการบริหาร บริษัทถือว่าเยี่ยมแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราต้องการปันผลต้องการโกดพวกนี้อันนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นแค่นั้นเอง นะครับพอเราดูแบบนี้ครับหมายความว่าภาพรวมของตัว PR9 ครับก็คือหนึ่งคือหนี้เขาต่ำ อาร์ โอ อี ปานกลางแต่ที่เหลือสูงหมดนะครับแล้วก็ปันผลไม่เยอะ นะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับจากสถิติตรงนี้เนาะว่าตัว P พระรามเก้าเนี่ยเราจะ ลงทุนไหมนะครับแต่ถ้าเรามาดูสัดส่วนอื่นๆครับอ่าความเป็นเจ้าของเออเห็นไหมครับคือตอนนี้แบ่งเริ่ม ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วสำหรับมาร์คเพราะว่า ผู้ถือหุ้นหลักอยู่ที่ห้า สี่สิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่เป็นรายย่อยแบบเราอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หมายความว่าเราก็สามารถที่จะซื้อขายได้ค่อนข้างคล่องนะครับถ้าดูจากสภาพคล่องตรงนี้นะเออต่อมาโครงสร้างครับสัดส่วนรายได้ต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับปานกลาง นะครับไม่ได้ออกมาบริหารได้ดีถึงขั้นแบบมากมายเนาะแต่ว่ายังสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้นั่นเองครับเพราะแหล่งรายได้ของเขาครับถ้าเรามาดูเนาะก็คือรายได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับแล้วก็แบ่งออกมาเป็น เอ่อกำไรเนี่ยประมาณอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะในต้นทุนค่าบริหารค่าจัดการพวกค่าเครื่องมือค่าอุปกรณ์ค่าการแพทย์มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่อง standard เนาะแล้วตัวของพระรามเก้าเองครับคือค่าใช้จ่ายถ้าใครเคยไปใช้นะเคยไปใช้บริการจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายเองก็แบบไม่ได้สูงก้าวกระโดดมากเนาะก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้ในสัดส่วนของตรงนั้นนั่นเอง นะครับอ่ารายได้หลักมาจากกลุ่มเดียวเลยครับก็คือกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับอ่าปันผลครับเคยขึ้นแบบเคยเหมือนจะกระโดดขึ้นไปแต่ตอนนี้เริ่มปรับตัวย่อลงมาแต่ว่าก็ยังสามารถปันผลได้ถึง ศูนย์จุดสี่ นะตลอดกาลนะครับแต่ครั้งล่าสุดออกมา ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับในการปันผลถึงแม้จะเปอร์เซ็นต์ออกมาค่อนข้างน้อยนั่นเองครับอ่า แต่สิ่งที่ตัวนี้ทำได้ดีที่สุดคือตัวกรอบสุดท้ายเลยคือความมั่นคงทางการเงินครับกระแสเงินสดแข็ง cash flow เยี่ยม ดี อี ต่ำอันเนี้ยคือจุดที่หุ้นที่แบบคนที่ดู value stock จะหานะครับแต่ไม่ใช่ growth stock หรือว่า high dividend นะครับไม่ได้ตามหาพวกนี้แต่ถ้าเป็น value stock จะตามหาหุ้นลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ซื้อได้เรื่อยๆสะสมได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรกับตัว แบบ capital gain ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปดูในส่วนของตรงนี้มากกว่านั่นเองนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจ บ้างนะครับ แล้วก็อะไรที่เราควรที่จะต้องระมัดระวังบ้าง เริ่มต้นครับ สิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขาเลยครับ ก็คือในส่วนของตัวหนี้ครับ เนื่องจากหนี้มันต่ำมากๆนะครับ ต่อให้ดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น ตัวนี้ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ มันจะไม่ไปลงในตัวคอร์สตัวนี้แน่นอน เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีหนี้นะครับ สามารถใช้เงินสดจ่ายได้เลย ต่อมาครับ ตัวที่เป็น อาร์ โอ อี ครับ อยู่ที่ สิบสอง ครับ ถามว่าสูงไหม ก็ไม่ได้สูงครับ แต่เขาสามารถใช้ได้อย่าง บริหารได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ดีแล้วกัน เออ ถ้ามันต่ำกว่า สิบ ลงไป อันเนี้ยมาเรียกว่าปล่อยผ่านเลย เพราะว่า หนึ่ง คือถ้า อาร์ โอ อี บริษัทไหนนะครับ ค่อนข้างต่ำมากๆ แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด การเข้าออกการหมุนเวียนของตัวกระแสเงินสดได้ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะส่งผลไปถึงหลายๆอย่างเลย ตั้งแต่การบริหารการลงทุน การใช้ชำระหนี้ หรือแม้แต่การต่อยอดธุรกิจ อันนี้จะส่งผลกระทบไปได้หมดเลยนะครับ ต่อมาครับ อันที่สามที่เป็นจุดแข็งของเขาก็คือรายได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวรายได้เราจะเห็นเลยว่ารายได้ของเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นคงครับ ถึงแม้จะไม่ได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่โควิดเขารายได้เขาค่อนข้างดีครับ แต่ตอนนี้มันเป็นโลกแบบสามัญแล้ว เออ มันก็เลยทำให้ให้รายได้ของเขาอะกลับมา stable อีกครั้งในช่วง pre โควิดนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำได้ดีครับ แต่จุดที่เราต้องไปโฟกัสมากๆนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม อันครับ อันแรกจะเป็น valuation ครับ เอ้ย ช่วงนี้หุ้น พี อี สูงเนี่ยเยอะมากเลยนะ เออ พี อี สูงกับ พี บี วี สูงเนี่ยเยอะมากนะครับ เลยทำให้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราลงทุนแล้วอ่ะ เออ เราต้องอย่าลืมมองข้าม อย่ามองข้ามไม่ใช่อย่าลืม อย่ามองข้ามเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามมันต่อเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องปกติ เออ หลายคนจะมองเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่หรือเปล่า การที่เราเอาเงินไปลงอ่ะ เราก็ต้องมองหาเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของเขาอ่ะ สูงกว่าทั้งกลุ่มเลยด้วยซ้ำเนาะ กลุ่มเนี่ย กลุ่มโรงพยาบาล พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เขา ยี่สิบสอง พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เขา สามจุดสอง เพื่อนๆก็คิดเอาว่ามันสูงกว่าแค่ไหน อันที่สองครับ ปันผลครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ เรียกว่าต่ำกว่าหุ้นทั่วไป นะครับ ต่ำกว่าหุ้นทั่วไป แล้วก็ต่ำกว่าพวกเงินเฟ้อด้วย ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ดึงดูดคนที่เน้นการปันผลนะครับ แต่คนที่ถือ value อาจจะมองหาตัวนี้อยู่ นะครับ อันที่สามครับ การผันผวนของราคาครับ เคยขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งๆที่ ในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย อาจจะมามองนะว่าเป็น sector ที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแล้ว เออ ใน ในกลุ่มพวก service ต่างๆเนาะ เพราะว่า คนเจ็บคนป่วยต่างๆเนี่ยก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูการรักษาการดูแลก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัว ราคาเนี่ยมันไม่ควรผันผวนแรงขนาดนั้นนะครับมันควรวิ่งอยู่ในกรอบถึงแม้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยจะปรับตัวลดลงก็จริง นะครับแต่การใช้พวกโรงพยาบาลเนี่ยมามองว่ามันก็ยังสูงอยู่นะครับตัวเลขการใช้อยู่ตรงนี้เนาะก็เอาไปดูกันต่อครับว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้ครับตัวนี้จะมีกลยุทธ์หรือว่ามีการบริหารแบบไหนที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ย แบบแสดงความเชื่อมั่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วตัวกราฟลักษณะของมันออกมาเป็นทรงไหนอยู่ในกรอบไหนต้องบอกว่าตัวกราฟครับปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่ปีเห็นไหมตั้งแต่ช่วงโควิดครับไล่ระดับขึ้นไปและช่วงนี้ครับเป็นช่วง sideway ที่กำลังเลือกว่าจะเป็น sideway up หรือว่า sideway down เพราะภาพ sideway เนี้ยมันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว นะครับกรอบนี้นะออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ ยังคงที่อยู่ในกรอบนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยในราคาโซน ยี่สิบสอง บาทนะครับคุณก็สามารถที่จะลองดูได้แต่ถ้าถามว่า เราจะเล่นกรอบไหน Play Safe สุดมามองว่ากรอบ สิบเจ็ด แต่ไม่รู้จะถึงไหมนะครับกรอบ สิบเจ็ด Play Safe สุดแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าถ้าถึงก็ดีแต่คิดว่าน่าจะถึงได้ยากเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นมาได้ไกลแล้วแล้วก็ volume มันเยอะ นะครับมันมี volume การซื้อขายเข้ามารัวๆเรื่อยๆเออคือมันมันไม่แผ่วอ่ะเอาง่ายว่ามันไม่แผ่ว นะครับก็สามารถลองดูได้แต่อย่าลืมนะการที่ volume เยอะมันไม่ได้มีแค่ volume ซื้อไงมันมี volume ขายด้วยนะครับดังนั้นมันเลยทำให้ราคาโดนกดอยู่ในกรอบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับอ่ะ รายได้ของเขาครับอย่างที่บอกเนาะว่ามันค่อยๆขึ้นนะครับขึ้นตั้งแต่ราคาหลักสิบล้านแปดสิบล้านร้อยล้านนะครับขยับขึ้นจะถึงแบบไปเคยไปสองร้อยล้านแล้วก็ค้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับก็ขอให้เขาทำแบบนี้ต่อเนื่องเนาะถึงแม้ตัว พี อี พี วี มันจะสูงแต่ถ้ายังทำรายได้ได้ขนาดนี้เดี๋ยวก็จะมีการปรับคาดการณ์ ราคาขึ้นมาใหม่นะครับแต่มันต้องรอให้ครบแบบ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนนะครับก็จะมีการปรับ ราคาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราถึงจะได้เห็นว่าเอ๊ะการที่รายได้ของเขาสอดคล้องกันแบบนี้ ราคามันถูกหรือแพงจริงหรือเปล่าแต่เอาณปัจจุบันตอนนี้ถือว่าแพงนะครับอ่า แต่ถามว่าซื้อตอนนี้ได้ไหมเพื่อนๆดู อาร์ โอ อาร์ เอส ไอ ถ้า อาร์ เอส ไอ มาในเวนี้ มาในกรอบนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่สม่ำเสมอเนาะมันจะย่อลงมาสักติดนึง แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันต่ำกว่าสี่สิบ เออแล้วมันทำท่าจะทะลุเส้นค่าเฉลี่ย เนาะดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสขึ้น มากกว่าลง เออแต่ถามว่าขึ้นไปได้แรงสักขนาดไหนก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะเพราะว่า volume มันจะมาตอนหน้างานเออเราต้องไปดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งว่าเออหน้าเทรดเราอะณจังหวะนั้นอะมันไปได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูตอนนี้นะเดือนเมษาเนี่ยเนี่ยมันมาใน pattern เดียวกันเห็นปะ มีนาเข้ามาเมษาเนี่ย pattern เดียวกัน ทีเนี้ยถ้าเรามาดูเนี่ยมีนาเข้ามาเมษาใช่ไหม มันจะเป็น pattern แบบย่อลงไปก่อน แล้วมันถึงจะกลับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันมีโอกาสย่อลงมาก่อน แล้วค่อยกลับขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอา pattern เนี้ยมาเป็นตัวตั้ง ดังนั้นตัว PR9 ก็มีโอกาสที่จะย่อก่อนขึ้นนะครับ ก็ลองไปดูเพิ่มสำหรับม้าเนี่ยม้ามองว่าตัวนี้สามารถ day trade ได้เออแต่ถ้าจะถือเป็นเงินปันผลอันเนี้ยค่อนข้างยากแล้วก็เล่นได้ยากมากๆนะครับ แต่ volume ตัวนี้มีนั่นเองครับอ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวโรงพยาบาลพระรามเก้าครับ ก็หวังว่าคนที่เป็นสาย value จะได้เห็นแล้ว ส่วนคนที่แบบลังเลอยู่ว่าจะเอาดีไหมหรือจะซื้อดีไหมนะครับ ก็น่าจะได้ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันจันทร์นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นั่นเอง ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน ใครคอมเมนต์เข้ามาก็จะอยู่ใน waiting list เพราะว่ามีตัวต่อไปเตรียมรอแล้วนั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ